สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป แล้วก็โดดลงน้ำไม่ต้องลงก็ได้นะกูโดดเฉยๆนี่แล้วก็มาแล้วก็จะเห็นสุสาน ทำไมกูดูหลอนๆอย่างวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้บุกกูดูหลอนขึ้นทุกทีแล้วเนี่ย ทำไมไม่มีไฟฉายวะ นี่น่าจะใช่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะร้องไห้ออกมาเป็นเลือด สวัสดีนะครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด WarTycoon นะครับผม วันนี้ผมจะพาไปดูสถานที่ลึกลับใน map นี้นะท่านผู้ชมนะที่ผู้สร้างเขาไม่เคยบอกพวกเราเลย โอเคนะใครอยากไปดูก็ฝากกดไลค์ถึง9ไลค์หน่อยได้ไหมครับผมสถานที่ลึกลับใน map สงครามน้ำมันของเรานั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมท่านผู้ชม ป่ะเดี๋ยวเรามาขับรถกันเลยนี่ผม spawn ไว้รอแล้วโหดูการขึ้นรถ ขึ้นรถไม่ปิดประตูปิดแล้วมาท่านผู้ชมเรามาดูสถานที่แรกนะครับผมสถานที่แรกจะอยู่ระหว่างโอเมก้ากับลิมานะครับผมนะ แล้วก็ขี่ขึ้นเนินมาเรื่อยๆแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่แล้วเราก็จะเห็นถ้ำแบบนี้นะเว้ยท่านผู้ชมเห็นปะ แล้วเราก็ลงรถไปเลยนะเพราะว่าเราขี่รถเข้าไปในถ้ำไม่ได้นะถ้ำมันเล็กเกินไปเป็นกรรม <laughs> แล้วก็โดดลงน้ำไม่ต้องลงก็ได้นะกูโดดเฉยๆนี่แล้วก็มาแล้วก็จะเห็นสุสาน ทำไมกูดูหลอนๆอย่างวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้บุคคลที่เขามีตัวตนจริงๆใช่ไหมนี่เขาชื่อว่าอะไรนะคิสโมเทคนั่นหรืออะไรวะเนี่ยถ้าผมแปลข้อความพวกนี้ไม่ถูกก็อย่าด่าผมเลยนะเพราะว่ากูไม่ใช่เจ้าของภาษานะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับผมมันแปลว่าอะไรปะ <laughs> อะไรการขับขี่รถอะไรสักอย่างนี่แหละท่านผู้ชมการขับขี่รถของฉันอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะที่ไม่เหมือนใครอะไรไม่รู้ถ้าใครแปลถูกก็บอกผมได้นะก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับสถานที่รับของเราที่แรกโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยนะครับผม สถานที่ต่อมานะครับผมนะเป็นหลังบ้านของวิกเตอร์นะครับผมนะ ของฐานวิกเตอร์ของเรานะท่านผู้ชมนี่เราเดินมาข้างหลังแบบนี้ ของฐานวิกเตอร์นะครับผมที่ลับตรงนี้มันอยู่ใต้น้ำไปท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปเลยนะเว้ยใต้น้ำเลยนะ นี่แล้วก็กระโดดน้ำจ้อมลงไปนะครับผมแล้วก็ดำน้ำลงมาโอ้โหกูดูหลอนขึ้นทุกทีแล้วเนี่ย ทำไมไม่มีไฟฉายวะ นี่น่าจะใช่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้น่าจะเป็นสุสานอีกหรือเปล่าอุ้ยอะไรทำไมมันดูหลอนอย่างวะเนี่ยมันจะเป็น ของใครวะเนี่ยท่านผู้ชม ผมอ่านไม่ชัดเลย อะไรสตีทหรือเปล่าสตีทเหรอ S T I Z Z อะไร <laughs> นี่มันจะเป็นตัวนี้แล้วข้อความมันเขียนว่าอะไรวะ โอ้โห น่าจะอ่านยากนะท่านผู้ชมนะกว่าเราจะว่ายน้ำแบบ เราจะดูแล้วมันจะ ว่ายขึ้นอะไร location อะไรสถานที่อะไรหมายถึงแปลว่า สถานที่ ลึกลับหรือเปล่า เหมือนเห็นแบบ meeting อะไรวะ สถานที่ meeting อะไร <laughs> ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่ามันเห็นไม่ค่อยชัดเว้ย โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับหลังฐานเวกเตอร์นะครับผมใต้น้ำนะ ก็เข้ามาดูกันได้ตอนนี้กูดำน้ำอยู่เวรกรรม มานะครับผมสถานที่ต่อมาผมถึงกับเอารถบินได้มาเลยทีเดียว มันอยู่หลังฐานฟ็อกทรอตนะครับผมนะท่านผู้ชมนี่ถ้าฟ็อกทรอตฐานสีฟ้าของเรา อันนี้เป็นสุสานอีกหรือเปล่าว่าผมจำไม่ได้เว้ยมันจะอยู่ตรงไหนวะแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะ อยู่หลังฐานฟ็อกทรอตฟ็อกทรอต ฟ็อกทรอต นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วท่านผู้ชมนี่ตรงเนี้ย นี่เนี่ย มันจะเยื้องๆมาแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่เยื้องๆฟ็อกทรอตมานิดหน่อยนะ โอ้โหตอนนี้รถกูก็ระเบิดเรียบร้อยเฮ้ยท่านผู้ชมนี่มันจะเป็นสุสานอีกกูเหรอ เฮ้ยมันจะเป็นสุสานของอะไรมันอ่านว่าอะไรโครนอส เฮ้ยทำไมนายเท่จังวะ ทำไมนายเท่จังวะ ทำไมมันมีแต่สุสานอะไรแบบนี้วะ อันนี้มันแปลว่าอะไรแล้วข้อความจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฉันบอกว่ารักเธอหรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า จะมีอะไรถ้าฉันบอกว่ารักเธออะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะ <laughs> คิดว่านะถ้าผมแปลไม่ถูกก็ขออภัยนะเว้ย อันนี้ก็เป็นสถานที่ลับอีกที่หนึ่งนะเว้ยโอเค โครโนสหรือเปล่ามันจะมีข้อความแปลกๆให้เราอ่านนะโอเค มาท่านผู้ชมสถานที่ต่อมามันจะอยู่ อะไรอยู่ใกล้ๆโครโนสเมื่อกี้นะ นี่มันจะอยู่บนภูเขาตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยขวามือเรานี่แล้วก็เดินมานะครับผมนะ มันจะมีอะไรให้เราดูให้เราลุ้นอีกก็มารอดูกันเลยท่านผู้ชม โอ้ไม่โอ้ไม่ มันจะมีอะไรให้เราอ่านเราลุ้นอีก โอเคเราจะปีนขึ้นไปได้ปะเนี่ย ผมจะปีนขึ้นไปได้ปะเนี่ย สถานที่เออหรือเปล่าอันนี้นี่ไงอยู่บนนี้โอเค อาจูลิสกี้อะไรมันอ่านว่าอะไรวะ อาจูลิสกี้หรือเปล่าอาจูลัสกี้เหรอ โอ้โหนายใส่แว่นเท่จังเลยนะเนี่ย เข้ามากับข้อความ อะไรเนี่ย we don't talk about that ฉันจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นหรือเปล่า เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นดิใช่ไหม ถ้าผมแปลไม่ถูกก็ขออภัย อาจูลิสกี้ สถานที่ ที่น่ากลัวทำไมมันมาตั้งอยู่บนนี้วะ ดูแล้วหลอน คือทุกวันแล้วแบบนี้ <laughs> มาท่านผู้ชมสถานที่ต่อมาอยู่ระหว่างหลังฐานไคโลนะท่านผู้ชมนะ อยู่บนภูเขาโคตรสูง หรือเปล่าวะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยไคโลไคโล กิโลไคโล อยู่บนภูเขาสูงสูง น่าจะเอาคอปเตอร์มาไป นี่ไม่เป็นไรรถเราแรงรถเราแรง ไปได้ทุกสถานการณ์น่าจะตรงนี้หรือเปล่านะผู้ชมในข้างหน้าเรานี่หรือเปล่าไปได้ปะเนี่ย เหมือนจะออกนอกแมปยังไงไม่รู้นั่นไงนั่นไงใช่ไหม ไม่ใช่เป็นกรรม อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ผมพอขี่ไปอีกสักหน่อยได้ปะ ไคโลไคโลอยู่หลังไคโลนะนี่ไงนี่ไงใช่ไหม นี่ไงมันจะเป็นสุสานอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูหลอนจังวะ <laughs> ทำไมแมปนี้มันดูหลอนขึ้นมาทุกวัน มันอ่านว่าอะไรนี่ชื่อนี้นี่ พลัม เฮสพลัมเฮาส์พลัมไฮส์ <laughs> ชื่อ อ่านยากแปลกๆยังไงไม่รู้นี่ร้องไห้ออกมาเป็นเลือด ฉันร้องไห้ออกมาเป็นเลือดหรืออะไรวะผมแปลถูกหรือเปล่า ไม่ทำไมมาดูหลอนๆอย่างวะเนี่ยสถานที่อะไรวะ <laughs> แต่ละที่นี่ก็มาดูกันได้นะท่านผู้ชมนะเผื่อใครอยาก เห็นอะไรแปลกๆในแมปนี้นะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะสถานที่แปลกๆใน WarTycoon ของเราที่ลึกลับที่แปลกๆก็จะประมาณนี้นะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย